เอาละครับและกลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดรายการ TOYOTIRE Racing Car Thailand สองพันยี่สิบสาม ครับ มาในรุ่นของ พี ที ที Lubricant ครับ โอ พี บวก โอ เค หนึ่งจุดห้า ครับ เอาและนี่คือรุ่นที่ใหญ่ที่สุดของรถยนต์ทั่วไปของเราครับ ขณะนี้ปากทางพิษปิดเวลานี้แล้วครับ มาครับรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาครับรุ่นนี้ครับรุ่นใหญ่สุดครับ ของรถยนต์ทั่วไปครับ โอ พี ครับ โหดูจากรายชื่อแล้วแต่ละคนไม่ธรรมดากันทั้งนั้นครับ มาครับ starting grid ลำดับที่หนึ่งหมายเลขสี่สิบหกครับหทัยชัยวันครับ นี่ครับจานออฟครับจากสิงเอล
สู้สู้ สู้ๆครับพี่ออฟ สิงเอลมาสเตอร์มีดนะ ไว้นะครับ
สตาร์ทลำดับที่สองหมายเลขเจ็ดสิบสองครับอติเทพจันเพ็ญประสานครับ
โอ้โหเก่งครับเก่งเซอร์วิสครับแหมมี บี อาร์ ดี ด้วยแล้วก็มี ใครไปนั่งอยู่ในรถให้มันหนักรถทำไมล่ะฮะ
Starting grid ลำดับที่สามหมายเลขสิบเอ็ดครับธเนศชูเชิดครับ
พี่หนึ่งสู้ๆครับพี่หนึ่งแหมสุดยอดเพ่เมื่อกี้มันมาก นะครับ สวัสดีค่ะ สาวสวยจากไว้นะจ๊ะ ต่อไปครับหมายเลขสามสิบเอ็ด
ภัทรพลปางทองครับ
สู้ๆครับแหมรถหล่อมากเลยนะครับภัทรพงษ์ปางทองครับในรุ่น โอ พี นะฮะ สวัสดีทุกคนครับที่มาทักทายครับสวัสดีก๊อฟพุชยาด้วยนะครับ
Starting grid ลำดับที่หกครับ ลำดับที่ห้าครับหมายเลขเก้าสิบวรากรภูลเพิ่มครับ
ขายฮะ นี่ครับเจ้าปอครับการขับบาร์ครับน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ครับประกรณ์พูนเพิ่มปอออโตโมทีฟครับ
ใน โอ พี ด้วยนะครับ
อ้าวสามนาทีสามนาที นี่หมายเลขสี่สิบห้าไม่ใช่ใครครับ
ไพชยนต์ทองเจือครับ
อ้าวมีพี่สาวมาด้วยเหรอจ๊ะโอ้ไฟจยนทองเจือครับมาพี่สาวมาด้วยนะครับวันนี้โรเตอร์นั่นเองครับไฟจยนทองเจือ นะครับสู้ๆโรเตอร์นี่พี่สาวพี่สาวมาส่งอยู่นี่สู้ๆ วันนั้นนะฮะเราก็พากแทบตายครับอ้าวคุณแม่
คาเฟ่ <laughs>
นี่คุณพ่อ่นี่ต้องอย่างนี้นี่ฮะแม่ครอบครัวน่ารักนี่โอ้พี่พี่ทำอย่างนี้มดขึ้นจอผมหมดพี่
นี ต่อไปครับ
อ่ะ
Starting Grid ลำดับที่ เจ็ด หมายเลข ยี่สิบหก ไรอัน คาเรตติครับ
โอ้สู้ๆครับไรอันอ่านี่แหละนี่โกคาร์ดนะเรามาจากโกคาร์ดนะนี่ครับโอ้ดูแลโดยพี่พี่พี่อ่ะผมลืมชื่อพี่แหละ <laughs> เดี๋ยวก่อนวันนั้นวันนั้นผมคุยกับพี่อยู่ สู้ๆครับ ต่อไปครับ
Starting Grid ลำดับที่ แปด หมายเลขหนึ่งครับ สิราเมธทั้งสุธีรนนท์กุลครับ
เปเปอร์เปลี่ยนคันนะ เอาเปเปอร์สู้ๆดูนะร้อนไม่ร้อนเปเปอร์ต้องเป่าอย่างนั้นนะ blower เป่าตลอดเวลาเลย อีกคนนึงครับสติครับ
หมายเลข สี่สิบเก้า ครับ เดชนภาศรีเทพ
หมอกล้องครับกล้องคลินิกยนต์ครับสติกล้องสู้ๆไปไปเออรู้งานรู้งานจูนก่อนจูนก่อน
จูนกันจูน
เดือดเหลือเกินเมื่อกี้ก็เกือบไปแล้วนะ นะ
หมายเลข สามสิบห้า ครับ กิตตินันโตบัว
โอ้โหอ้ำสู้ๆกิตินันโตบัวครับ อ้ำบางบอนครับอ้ำรีแมปครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ พี่พีททองเจือแข่งไหมแข่งครับเดี๋ยวแข่ง ครับ
Starting Grid ลำดับที่ สิบเอ็ด หมายเลข สี่สิบเจ็ด
ใคร
อาทรล่ามกิจจาครับ
อ้าวสู้ๆครับไปไป เจ้าเฟิร์ส
Starting Grid ลำดับที่ สิบสอง หมายเลข ห้าสิบเจ็ด นวินยาศร
Hello กาก้า
ี
welcome back <laughs> เอารถแดกมาเลยนะเราอ่ะอ่าสวัสดีครับ
ปิกาก้าครับจากเวิร์ปั๊มนะ
นี่ฮะ เวอร์ปั๊ม พี ที ที ฮะ welcome back ครับพี่กาก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุ้ยมุ้ยเจ็ดสองอะไรอะไรร้อยร้อยคูณร้อยอะไร
ร้อยคูณร้อย
อะไรผิดแล้วผิดแล้ว ที่นี่ไม่มีเอ่อคณิตคิดเพลิน
มีรุ่น หนึ่งจุดเก้า แข่งรุ่นต่อไปครับ
มีครับรุ่นต่อไปครับ หนึ่งจุดเก้า นะฮะพี่พีทก็อยู่ในรุ่นนั้นแหละครับ เอ่อนักแข่งในรุ่น Isuzu One Make Race หนึ่งจุดเก้า โอ เอฟ นะครับนำรถไปติดทรานสปอนเดอร์เวลานี้ครับ หนึ่งจุดเก้า โอ เอฟ นะครับนำรถติดทรานสปอนเดอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแข่งต่อจากรุ่นนี้นะครับ แป๊บเดียวเองอะไฟอีทมาถึงบ่ายสามครึ่งแล้วอะ ก็คือการแข่งของเรามีทั้งหมด สิบเอ็ด รุ่นการแข่งของวันนี้
ครับผม
นะครับ แล้วก็เราจะ ต่อกันที่เป็น Qualify นะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับเราจะถ่ายทอดกันที่เพจหลัก นะครับ Racing Car Thailand Channel นะครับพรุ่งนี้ย้ายนะครับไม่ได้ถ่ายเพจนี้นะครับไปเพจ Racing Car Thailand Channel นะครับ
และพรุ่งนี้ครับการแข่งขันทั้งหมด สิบเจ็ด รุ่นครับพี่
ไม่อยากจะคิดเลย สิบเจ็ดรุ่นเลยเหรอ ตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เก้าโมงครับ
เก้าโมงครับ มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับใครว่างนะครับ
ตรงนี้มี อี สี่ห้า ด้วยนะ
โอ้มันเด็ดมันหนัก พรุ่งนี้เรามีพิธีเปิดด้วยนะครับเป็นทางการ
กองเชียร์พี่โตกังบอกฝากบอกพี่โตกังด้วย หนึ่งจุดเก้า รถห้ามเสีย
โต๊ะกลางได้ยินแล้วนะ ยืนอยู่แถวนี้แหละครับ <laughs> เขายืนอยู่แถวนี้แหละครับเขาไม่ได้ไปไหนหรอกครับ เขาก็ไม่อยากให้รถเขาเสียหรอกครับเขายืนหงุดหงิดอยู่ครับเมื่อกี้
สี่สิบหกจูนบายออฟครับพี่ออฟ
อ่ามาครับกองเชียร์พี่ออฟมาแล้วนะครับ
อ่า
เจ็ดสองแซงเลยใจเย็นฮะ อยู่ในสนามฮะเดี๋ยวเลยออกล้นแท็กไป แซงให้มันอยู่ในสนามนะ เรามาดูแชมป์เก่า อติเทพจันเพ็ญประสาน
กับรถลายใหม่เปลี่ยนสีทุกปี
สีใหม่ นะครับ
เอาแล้วไฟดับลงโอ้ย
โอ้โห วรากร
เปิดการแข่งขันครับ พีที Lubricant ครับ
เจ้าปอฮะ
โอ พี โอ เค หนึ่งจุดห้า
เจ้าปอ
โอ้ยสุดจัดครับ
อะไรครับเนี่ยปอวรากรครับ
โอ้
โหเพิ่งทำรถมาสี่วันครับดูฮะกระโดดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอเลยครับ หลายกาดจริงๆครับเก้าสิบครับวรากรพลพูนเพิ่มครับ
เหลือลายครับลีลาแบบนี้ครับมาท้าชิงใน โอ พี นะ สำหรับพี่ปอวรากร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเก่งบอกว่าหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปเอาละครับวรากรพูนเพิ่มครับ กระโดดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับตามมาด้วยเก่งครับอติเทพจันเพ็ญประสานแล้วก็หัตถไทยชัยวันครับ
รอไล่เลียงกันสักครู่โอ
เฮ้ย้
ยร้อยอาครับโอ้โหลงกันมาครับ
พี่เก่งครับมีเป๋ๆปัดปัดไปครับเอาละครับตรงนี้ครับเข้ามา ไล่กันมาครับนี่ครับพี่กาก้าโอ้โหเอาปอรถแหม
โอ้โห
ทรงมัน เหมือนโชคมันยังไม่แน่นๆนะ ดูจากลายแล้วเพราะว่าที่ได้คุยคือเพิ่งจะทำมานะครับยังปรับจูนไม่ไม่เต็มที่นะครับ
อ๋อครับ เขาทำมาสี่วันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ นี่ครับเก่งไฮโดรซิน ครับ ผู้สนับสนุนเขามาแล้วครับเข้าสู่ทางตรงครับดูห
โอ้โหดูวรากรครับพี่ปอ
ู อีโวเจ็ดอีโวเจ็ด มันต้องอย่างนี้ฮะ
เอาหน่อยพลังมิตซูบิชิ
มิตซูบิชิขึ้นมาอีกลำหนึ่งครับโอ้โห หทัยชัยวัฒน์นี่อันดับสามครับเป็น Honda อาอาพี่เก่งเออเออ้พี่ออฟโอ้โหพี่ออฟเจ๋งอ่ะ
โอ้ยโอ ยโอ้ย
ลูกนี้โอ้โหพี่เก่งขอโทษพี่ออฟเลยครับ เนี่ยพี่ออฟแหมยกให้เลยนะเห็นเห็นเลยนะ
ครับผมใช่ครับ
ครับเนี่ยอาจารย์นะครับ หลีกเลี่ยงการปะทะ โอ้โหค่ะหทัยชัยวัฒน์ถือว่าสุดยอดมากครับอติเทพครับก็ทำให้ตอนนี้โดนแซงขึ้นไปครับ
เป็นธเนศชูเชิดครับ
เป็นที่หนึ่งนะขยับขึ้นมาเป็นอันดับสองแล้วตามมาด้วยอันดับสามนี่ก็เป็นของ
อติเทพอยู่ครับ
ใช่ครับเก่งเซอร์วิส นี่ครับโอ้โหอาไทยชัยวันนะดอกเมื่อกี้นะครับถ้าดูในไฮไลท์ผมว่าต้องมีนะยกอย่างนั้นนะครับถ้าเป็นเรานี่ผมลงทางยางแล้ว
ยกสวยครับ
<laughs> มาไล่กันมาไล่กันมา คือมี โอ พี
ครับ
โอ Open นะฮะเก่งสุดของเก่ง
โอเพน
นะฮะแล้วก็โอเค หนึ่งจุดห้า
เอาแล้วเหมือนวรากรโดนแล้วนะครับ
ดาวโดนแล้วยัง
โดนแล้วครับธเนศชูเชิด
โดนแล้วครับวรากร เรียบร้อยครับพี่หนึ่งชเน่ครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง overall ครับเอาละวรากรต้องเอาครับ โอ้โหในสนามนี่มันเร้าใจจริงๆครับคุณผู้ชม
เออ ท่อยิงกันดังเปียงปังเปียงปังเอา
แบ็กกันออกมาครับเอาแล้วครับพี่หนึ่งครับมาสเตอร์มีดครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับวรากรนี่ตกลงไปครับ นี่แปะหมีบางกรวยด้วยนะ อู่เขาติดกันเลย
อ๋อแล้วครับ
อ่าแถวพระรามห้า ตรงนี้ครับนี่ครับ ขยับขึ้นมาได้แล้วครับเป็นอันดับหนึ่งครับธเนศชูเชิด เดี๋ยวเรามาดูนะครับรอบที่ผ่านมานี่วิ่งอยู่หนึ่งนาทีหนึ่งสองนะครับของพี่ธเนศพี่หนึ่งนะครับเร็วที่สุด
เอาครับอติเทพจันเพญประสานแชมป์เก่าของเรายังอยู่ในที่สามอยู่ครับ
เออ โอ้โห ไม่เป็นไรเมื่อกี้นิดเดียว หนีไปหนีไปเอาแล้วครับไทยชัยวันขยับเข้ามาต่อครับ อ่ะไทยชัยวันครับมาแล้วครับขยับเข้ามา
ดูครับสิบรอบสนามเอ้า
อ่ามีปีโป้ครับใครทำปี้โป้มาฮะเอาปีโป้มาทำไมฮะโอ้โหสงสัยหิวอะร้อน
ปีโป
กระเด็นไปเลยฮะ อ่าอันนี้กลุ่มผู้นำเนาะกลุ่มผู้นำยังเป็นตรงนี้ครับแรงๆอยู่ตรงนี้ครับกลุ่มผู้นำนี่มาดูอีกกลุ่มหนึ่งครับอันนี้เป็นในโอเค
ครับ อ่ามีแม็กครับ
หนึ่งจุดห้า
ครับผม
นะครับจะวิ่งอยู่ในนี้นะครับนี่ พี่กาก้าผมมาแล้วเหมือนกันพี่กาก้ารถแดกพี่กาก้ารถแดกโอ้โหเอารถแดกมาวิ่ง
ไปครับพี่กาก้า
โอ้โห พี ดี ที ครับ เวอร์ปั๊มครับโอ้โหแรงจริงๆครับดูฮะเป็นไงฮะรถแดกนะฮะดูทรงฮะ
ส่งทางตรงอย่างเดียวครับ
ทงทางตรงจริงๆครับไม่เลี้ยว <laughs> พี่พี่เลี้ยวพี่อย่าลืมเลี้ยว
โอ้ย
โอ้โหนวินยาศรีครับกลับมาครับ แล้วก็มา เพิ่งเอารถมาเลยอ่ะ
ครับผม
ใช่ไหมที่คุยกับฟาอีส
เรียก ใช่ครับพี่กาก้าบอกตั้งศูนย์เสร็จเอามาเลย
ตั้งศูนย์เสร็จเอามาเลยฮะ
ไม่ได้เซตอะไรเลยครับ
ยังไม่ได้เซตอะไรเลย นะวันนี้ เดี๋ยวนะมีชื่อนันทวัฒน์ชำนาญด้วยเหรอโอเค หนึ่งจุดห้า หมายเลขเก้าสิบเอ็ด เตเต้ลงด้วยเหรอ จี ที อาร์ Shop อ่านี่หมายเลขยี่สิบหกนี่เป็นของเอ่อไรอันไอ้ไรอัน
ไรไรอันคาเรติ
อ่าไรอันไรอัน นี่ครับอันนี้นี่หนุ่มน้อยจากโกคาร์ทครับ หนุ่มน้อยจากฝั่งโกคาร์ทครับวันนี้มาลองรถใหญ่นิดนึงและข้างหน้านั่นอ๋อถูกคู่เลยเด็กโกคาร์ทครับนี่ข้างหน้าก็โกคาร์ทครับข้างหลังก็โกคาร์ทครับไผ่ชยนทองเจือครับเอาแล้วครับมันต้องอย่างนี้ครับ
โอ้โห
คือถ้าอยู่ฝั่งโกคาร์ทเขาเจอกันแน่นอนครับคู่นี้
ไปชยนเนี่ยครับ
บอกเลย ใช่ครับเอาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้เดชภามาแล้วครับแล้วดูครับหมายเลขสี่สิบห้าคันนี้ครับไผ่ชยนทองเจือครับโรเตอร์ฮะ เออัลติเมท ฟิล์มนะครับเซรามิกฟิล์มส่งเข้าประกวดกับ พี ที ที ลูบิแคนครับเอาแล้วครับโรเตอร์โรเตอร์น้องเจอฮะ แหมผมชอบจริงเลย เหมือนผมดูอยู่ฝั่งนู้นเลย
<laughs> ดูเขาคล่องแคล่วว่องไวนะพวก
นี่นี่ดูโรเตอร์ครับเมื่อกี้นะฮะพี่สาวยืนส่งอยู่นะฮะ
คาร์ด
นะฮะ นี่ครับมาแล้วเห็นไหมฮะนี่แล้วครับมาแล้วฮะเห็นไหมฮะ หมายเลขสองหกครับนี่ฮะ
ไรอันครับไรอันคาเรติครับ
เอาไรยันนะฮะผมมันออกเสียงไม่ค่อยจะถูกนะ ไรยันนะ
ไรอัน
เรยันเอาแล้วครับเรยันเขาเรียบเข้ามาครับก้าวมาแล้วครับมาถูกคู่ตรงนี้แหละครับ โอคาร์ดมาย้ายมาต้องเจอด้วยกันครับมานี่ดูครับนี่มาแข่งครั้งแรกนะเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
เป็นไงเล่าโอ้โห ให้มันรู้บ้าง ขับขวางรถใหญ่มันมันอย่างนี้ เอาแล้วเอาแล้วไปชยน ไปชยนจะหนีได้กี่รอบไปชยน ยังไล่ไม่เข้าอ่ะนะครับยังไล่ไม่เข้าและกลุ่มนี้ก็ยังยังอยู่ฮะกระจายกันไปนะครับกระจายกันไปนี่คือโอเค หนึ่งจุดห้า
ครับผม
นะครับเปปเปอร์เนี่ยเป็นผู้นำในรุ่นนี้ นี่อันดับสองออันดับสองที่เป็นของ
จีราเม่นะ อันดับสองก็คือไพชยนอ่า
เนี่ยไพชยนที่เป็นรุ่นของเขา
โรเตอร์โรเตอร์
อ่าโรเตอร์โรเตอร์แหมผมเรียกเรียกไพชยนไม่ติดเลย น้องโรเตอร์
<laughs>
ไปโรเตอร์ไปลูกไป เนี่ย ไง อ่ามาดูนี่ครับผู้นำอันดับหนึ่ง
อันดับที่หนึ่งของเราครับพี่ธเนศชูเชิดครับ
เป็นไงฮะเวลาตอกลงไปหนึ่งนาทีหนึ่งศูนย์แล้วเป็นไงคุณผู้ชมจากเมื่อกี้หนึ่งสองหายไปสองวิ หนึ่งนาทีหนึ่งศูนย์นะจ๊ะ
และอันดับสองเป็นหทัยชัยวันครับ
โอ้โหทีมเดียวกันเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นกับอติเทพครับพี่ป๊อบ
อติเทพหายไปแล้วครับน่าจะเข้าพิษไปแล้วครับ
อ๋อ
โอ้น่าเสียดายครับอติเทพ หายไปเลยครับคุณผู้ชมครับเหมือนเข้าพิษไปแล้วครับ อันดับสามอ ตอนนี้ก็เท่ากับตกเป็นของภัทรพงศ์ไปแล้วนะครับ นี่ครับ
นี่ครับพัฒนพงษ์ปางทองครับ
แหมน่าเสียดายครับกับอาติเทพจันเพ็ญประสาน รถน่าจะมีปัญหาครับเก่งเซอร์วิสแล้วอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้นำมาตั้งแต่หัวหัวเลยครับวรากรพูนเพิ่มครับ
อยู่ไหนครับ
หล่นไปเป็นอันดับสี่
แต่ยังอยู่ในเกม
อยู่ครับเนี่ยตามมาอยู่นะฮะตามอยู่นี่ฮะพัลลพงษ์ปางทองครับ
ไม่รู้ <laughs>
ซินเวียเหรอสองร้อยนะซินเวีย นะครับ นี่ฮะ เป็นรถเก้าสิบที่เท่นะผมชอบมาก นะครับ หล่อเลยทีเดียวครับ เอส อาร์ เอส อาร์ กำลัง เอส อาร์ โอ้โห ดูจัดทรงมาแล้วดีดุดันได้ได้ทีเลยครับคุณผู้ชมดูดิฮะ อย่างดุฮะ
เข้าโค้งทันที
เอาเก่งยังอยู่นี่ไงแต่เก่งกันน่าจะมีปัญหาเพราะเมื่อกี้เขาบอกให้แซง
ยังอยู่นี่ครับ อ๋อครับ
นะครับมาแล
และนี้
วมาแล้ว
่ วรากร
วรากร นายกำลังโดนกดดันแล้วสามคันข้างหลังสองคันข้างหลังเนี่ยโอ้โห ไอ้
โอ้
หมอกล้อง
ย
เห็นไหมผมบอกแล้วทุกคนสติ กล้อง พอกล้องจับปุ๊บเนี่ยกล้องเอาเลยนะ
รู้ว่ากล้องจับ
โอ้เหมือนรู้จริงๆครับ ไม่เป็นไรครับเด่นนภาสีเทพออกตรงนั้นไปครับไม่ปลอดภัยฮะแข่งในสนามมีกองยาง
ครับผม
นะครับ เบรกแล้วแต่มันเอาไม่อยู่ เหมือนรู้เหมือนรู้ มาดูตรงนี้ครับวรากรครับก็โดนกดดันอยู่กับนี่ครับศิลาเมธ ศิลาเมธมาขยับเข้ามาใกล้อ้าวดูภาพช้าอีกทีหนึ่งเนี่ยจังหวะเนี้ยพอเลี้ยวแล้วรถมันไม่ได้ละ ล้อมันหักไปแล้วนะครับ โอเวอร์โอเวอร์ตูดออก นึกว่ารถ drift
<laughs>
เอาข้างเข้า
อ่าแล้วนี่ครับเปปเปอร์แซงขึ้นมาเรียบร้อย
อ่า ก็ปอน่าจะรถมีปัญหาครับวรากรนะครับเพราะใช้คันเดียวกับพี่บัตร ตอนเอ่อที่ที่คุยกับพี่บัตรบอกว่ามีเรื่องของตัวร้อนอยู่คือหมายว่ามัน
ครับ
heat อ่ามันมีอาการ
อ๋อ
heat อยู่ ก็ไปน่าจะน่าจะเรื่อง heat นี่แหละความร้อนนี่แหละทำให้รถตกลงไปเรื่อยๆมาแล้วครับ ขวัญใจมหาชนครับ
สี่สิบห้าครับ
หมายเลขสี่สิบห้าครับโรเตอร์ฮะ แล้วก็ผ่าน หมอกล้องไปแล้ว <laughs> นี่ครับอัลติเมทฮะเซรามิกฟิล์ม พี ที ที Lubricant ลา ทำเป็นเล่นนะครับวรากรจะโดนเอานะครับเนี่ยวรากรจะโดนเอานะครับถ้ารถมีปัญหานะรถช้าลงไปเรื่อยๆแล้ว ดูครับขยับเข้ามาใกล้แล้วครับตอนนี้ครับ โรเตอร์ครับ น่ะเห็นไหมวรากร เริ่มเห็นท้ายวรากรแล้วครับเริ่มเห็นกันชนแล้วครับ
คิดเรื่อยๆแล้วครับ
เหลืออีกเพียงสามรอบครับ นี่ถ้าทำอย่างนี้นะครับ
โรเตอร์
เท่ากับโรเตอร์ขึ้นมาเป็นอันดับห้าอ
ครับผม
โหหล่อเลย หล่อเลยถ้าแบบนี้หล่อเลยเพราะ โอ พี รถก็มีปัญหา <laughs> หล่อเลย เอาไปครับ โอ้ยยังไงฮะดูครับ นิ่งจริงๆนี่เครื่อง แอล สิบห้า แล้วเนี่ย โอ้ ขยับไปอ่าดูโยนเข้ามาใกล้เข้ามาอีกนิดนึงมาครับใกล้ๆครับปอปอรออยู่ ปอบอกว่าประคองครับช่วงนี้ประคองก่อนเอาแล้วครับ ปอบอกไปเถอะน้องเครื่องพี่มันมีปัญหาเนี่ยต้องมีปัญหาแน่นอนเลยอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าที่ใช่เพราะที่ได้คุยนะครับมีปัญหาเรื่องความร้อนอยู่แล้วก็พักรถแป๊บหนึ่งก็ออกมานะครับไม่เป็นไร
น่าจะฮีทอย่างที่พี่ป๊อปบอกแหละครับ เอา
ก็โชว์ทางตรงไงแรง
ทางตรงอย่างเดียวครับ
แรงกว่า โอ พี อ่ะ นะฮะ แต่ปอถ้าเบ่งมากก็อันตรายนะครับ
ครับผม
มันจะโก่งเอา มาดูตรงนี้ครับอีกหนึ่งคันครับ
สามสิบห้าครับ
กิตอ่ากิตินันโตบัวครับอ้ำครับ เดี๋ยวนี่มีหมายเลขเก้าสิบเอ็ดที่ต่อจากอ้ำนี่น่าจะเป็นนันทวัฒน์ชำนาญนะขอ
ครับ
เดี๋ยวต้องถามกล้องหน่อยกล้องหาเลขเก้าสิบเอ็ดให้หน่อยดิ อยากเห็นหมายเลขเก้าสิบเอ็ด ขยับมาแล้วครับนี่ครับ หมายเลขสามสิบห้านี่เจ้าอ้ำอ้ำนี่อยู่เป็นอันดับเก้าอแต่ว่าอยู่ที่ที่สี่ ที่สี่ของคลาสเขานะครับ สีเขียวเลยมาสีใหม่เลยเขียวอะไรนะเขียวสกลอะไรของเขาอะ
จำไม่ได้
เออทีมเขาอะแก๊งเขาอะ มาครับ เอฟ ซี ทีมงานเจแปนนะครับ โอ้ เอฟ ซี พี่ออฟครับอ่ะโอเค เหลือเพียงสองรอบแล้วคุณผู้ชมหมายเลขเก้าหนึ่งหายไปไหนอะเจอไหมไม่เจอ สภาพตัดมาตรงนี้ครับ ยังอยู่นะ
ยังอยู่ครับสำหรับพี่ปอครับ พี่ปอยังอยู่ครับสำหรับวรากรภูลเพิ่มครับ
อ่า ก็อ่ะพรุ่งนี้มีอีกวันนะฮะแก้อาการตัวร้อนกันนะปอนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวงานเข้าเลยนะ ภาพมานี่ครับผู้นำครับนำยาวๆเลยอ้าวเดี๋ยวมีอะไรห้อยฮะ
มีอะไรครับ
อะไรห้อยฮะ ห้อยเสียหรือเปล่า โอ้โห
โอ
แกว่ง้ไกวเลย
โหพี่ธเนศชูเชิดครับ
อ๋อเหลืออีกเพียงรอบเดียวด้วยอ่ะโอเคพี่ โอ้โห อย่างนี้นะมีท่อเสียห้อยออกมาครับ รอบสุดท้ายพอดีเลยโอ้โหถ้ารอบรอบก่อนๆนี่โดนเรียกเข้านะยุ่งเลยนะ
นี่ครับอันดับสองหมายเลขสี่สิบหกครับหทัยชัยวันครับ
ก็ยังไม่สามารถทะลุเวลาตัวเองกันนะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์หมดนะฮะทั้งหนึ่งอันดับสอง นี่อันดับสามใน โอ พี นะครับเป็นภัทรพงษ์ปางทอง
ครับผม
อ๋อมาใช้คันนี้นี่แหละครับหมายเลขเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ว่าใคร นันทวัฒน์ชำนาญเอารถเซียนรู้มาใช้เหรอ โอ้โหพี่เต้ครับเต้เต้ระยอง มาขับให้เลยเหรอนันทวัฒน์ชำนาญครับน่าจะเป็นการลองรถของเซียนรู้ให้แหละนะครับ นี่หายไปนานนะเนี่ยไม่ได้ลงเลย นะครับ จาก ที ที อาร์ Shop ปกติเนี่ยดูดูให้
อืม ให้เจ้าต้า
ต้า นะครับแล้วก็ให้กับน้องภูอ้าวนี่ครับพี่เต้ลงมาหวดเล่นครับ เรามาดูกันครับพี่เต้ฮะ ใช่เปล่าใช่พี่เต้เปล่าน่าจะใช่แหละ นะครับเห็นชื่อส่งมานั้นนะอ้าวผู้นำครับ
เนี่ยพี่ธเนศชูเชิดครับรับธงหมากรุกไปครับ ในรุ่นของ โอ พี
อืม
อันดับสองเป็นหัตถไทยชัยวันครับ
โอ้โห double นะฮะเรียกว่า อันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยเป็นของทีมเขาเลย
ทีมเดียวกันเลยครับ
ใช่ครับสิงห์เอลมาสเตอร์มีดนะครับ
สองคนนี้ อันนี้อันดับที่สามครับหมายเลขสามสิบเอ็ดครับพัชรพงษ์ปางทองครับเป็นอธิเทพจันเพ็ญประสานครับ
ใช่หรือเปล่าไม่น่าจะใช่นี่
เอ้ยอันนี้พัชรพงษ์ปางทอง
อ๋อ คือจะบอกว่าพี่เก่งยังอยู่ในเกมเขาประคองให้จบเพื่อรับคะแนนอ่าเอาคะแนน
ให้วิ่งจบเอาคะแนนครับผม
นี่ต้องเป็นผลงานที่ดีเยี่ยมนะครับยินดีกับทีมมาสเตอร์มีดสิงห์เอลนะครับไว้ด้วยนะครับ เรียกว่าจบอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ
ครับผม The Winner ครับหมายเลขสิบเอ็ดธเนศชูเชิดครับ Best Lap Time หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
โอ้ ปีนี้พี่เทเนศมาดีจริงๆนะฟาฮิตนะครับ
ครับผม ครับแล้วตอนนี้ไฮไลท์ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นต่อไป
รุ่นต่อไปครับ
เป็น หนึ่งจุดเก้า นะ โอ เอฟนะครับอย่าไปไหนนะครับมาดูกันนะครับและนี่ก็เลสรีซอร์นะครับอันดับหนึ่งก็เป็นของพี่เทเนศชูเชิดอันดับสองเป็นหทัยชัยวันอันดับสามเป็นภัทรพงษ์ปางทองอันดับสี่เป็นศิราเมศนะครับอ่าอันดับห้าเป็นวรากรพูนเพิ่ม
ครับผม
เอาครับเดี๋ยวไปชมไฮไลท์มันๆกันครับคุณผู้ชมครับ